สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในช่วงบ่ายของมื้อวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ พี่น้องค่ะมื้อนี้แอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่บุญมีนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้แนวทางใกล้ ประกาศผลนะคะ แนวทางของปู่บุญมีนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพรเป็นจั่งใดน้อฝันดีบ่น้อ
<laughs>
ได้เลขไปแล้วฝันดีบ่อื้อ
ค่ะปู่
อื้อถ้าก็ได้เลขไปก็ฝันดีมันก็ สิโชคสิหมานอยู่เด้
ค่ะ
เงินเฮ็ดขันน้ำมนต์มันออกไปแล้วเด้เลขลาวสอง ตัวอยู่ท้าย
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเก้า
โอ้มันออกหมด
หนึ่งเก้าหนึ่งหก
ค่ะ
ออกมาขึ้นขึ้นบ้าน
ค่ะขึ้นว่าน
อืมสังกะรีไปซื้อ มันบ่ได้จ้อย ลืมว่าซั่น
ค่ะ
มื้อนี้คือบ่เห็นสอดเข้ามาบุนี่ <coughs> สงสัยไปเลี้ยงงัว สังกะรีก็เลย
ค่ะปู่ ค่ะ มื้อนี้ปู่มีอันใดมาฝากครับปู่มื้อนี้
มีขันน้ำมนต์นั่นล่ะเอาขันน้ำมนต์สิไปประเทศนอกก็ได้สิไป ไทยพุ่นก็ได้
อืมค่ะปู่
ซื้อไทยก็ได้เพราะว่า ขันน้ำมนต์ได้เฮ็ดขันเดียว
ค่ะ
ออกอยู่ตลอดมันสิออก พออาทิตย์บ่มื้อแลงมันสิออกอีกบ่ สิไปลาวก็ได้
ค่ะ
สิไปไทยก็ได้ เพราะว่าขันน้ำมนต์ขันนี่ศักดิ์สิทธิ์ขนาด <laughs> ออกแต่ต้นฮอด จนจบพุ่นแหล้ว
ค่ะปู่
อืม มันก็มีตัวใดล่ะมีหนึ่ง ห้า เก้า
หนึ่งห้าเก้าบ่ค่ะปู่
หรือเอาเอาหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าเก้าเอาเอาเอาหนึ่งไว้กลางก็ได้ ตัวเลขมันลอยเข้ากลางแล้วเลขหนึ่ง
ค่ะ
ห้าเก้าห้าหนึ่งเก้าก็ได้
ห้าหนึ่งเก้าค่ะปู่
เออ ห้าหนึ่งหก
ค่ะ
แล้วก็หกหนึ่งเก้า
หกหนึ่งเก้าค่ะปู่
เอาสามคู่เท่านั้นน่ะ
ค่ะ
สามตัวเด็ดเด็ดด่วนด่วนเลยเม็ดเดียว
ค่ะ
เอาเจียเดียวให้มันรวยเลย
<laughs> ค่ะปู่
อืมอืมต่อขันน้ำมนต์ขันนี้เฮ็ดตั้งแต่พุ่นละมาแต่เมืองเลยไปเมืองเลยมากก็ได้เฮ็ดขันน้ำมนต์เมื่อนั้นก็ว่าที่เอาลงให้อยู่ก็เลยบ่ได้ลงลืม
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นเว้าไปโคกไปป่าอยู่จังซั่นแหล้ว
ค่ะปู่
<laughs> เป็นดงกันผู้ไปพุ่น
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้เอาขันน้ำมนต์ส่วนเลขฝันก็มีอยู่ได้เลขฝัน
ค่ะปู่
ฝันว่าเนี่ยเขาเอาแหวนเพชรมาให้เนี่ย
โอ้
ได้ใส่แหวนเพชรเหลี่ยมยกยกโอ้ยเหลี่ยม
<laughs>
ไปใส่แหวนเพชรเหลี่ยมยกยกยกอยู่
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยก็เลยบ่ถอดออกใส่แล้วก็ถอดออกไปให้น้องสาว
ค่ะ
ให้น้องสาวโยนให้เขาหับบ่ได้มันก็ตกอยู่อันกอหญ้า
ค่ะ
เหลืองเพชรพอโยนให้เขาแล้วสิเอาบ่ล่ะเอาคือบ่เอาเอาให้แล้วเป็นหยังบ่เอาก็ว่าเอาอยู่แต่ว่าที่เอาให้น้องสาวใส่ซะก่อน
ค่ะ
เจ้าของมันใส่บ่ได้มันมันสิเป็นอาบัติใส่ได้ตั้งแต่หญ้าตั้งแต่อิหยังซื่อๆเด้อันซุมใส่อยู่นั่นก็ได้มันเป็นหญ้าเป็นเขี้ยไม้ซื่อๆเด้ก็เลยใส่มันจังใส่ได้อันซุมเป็นทองคำเป็นเพชรเป็นนิลจินดานี่มันใส่บ่ได้เดี๋ยวมันเป็นอาบัตินั่นน่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
มันก็เลยเอาให้น้องสาวใส่ให้มันซะก่อนว่าซั่น
ค่ะ
ส่วนเลขฝันเล่น
ค่ะปู่
ส่วนขันน้ำมนต์ก็ยังคือเก่าหั่นล่ะมันบ่เคลื่อนที่ไปไสสงสัยสงสัยอยู่ขันน้ำมนต์ขัน
ค่ะ
ว่ามันลอยเขาจับคู่กันลอยเขาจับคู่กันเลขเลขหนึ่งอยู่กลาง
ค่ะ
แล้วมันก็ได้ใช่แล้วมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งเอามาให้ผู้เฒ่าเอามาให้
ค่ะ
เลยมาซ้ำใส่หูแต่ว่าอายุมันได้หลายปานใดเนาะอายุเจ้าได้หลายปานใดก็ถามถามผู้เฒ่าผู้นั้น
ค่ะ
ได้หลายแล้วได้หลายปานใดบอกแหน่ว่าได้แปดสิบสองว่าซั่น
อืมค่ะปู่
อายุได้แปดสิบสองปีว่าซั่น
ค่ะ
จะเท่านั้นล่ะ ก็เลยหมาเห่าหมาหอนขึ้นเอ้ยก็เลยหัวเมียหมาปลุก
ค่ะ ค่ะ
มันเห่าแตกโคบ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 ขึ้น
ค่ะ
เอ้ามันเป็นหยังเนาะบัดว่าซั่นลุกขึ้นก็ตีสามตีตีสี่กว่าๆเวลาเลขออกขนาดรวดเมียขึ้นก็ได้
ค่ะ
อืมยังมีใบไม้ใบหนึ่งอยู่เนี่ยมันเป็นคือมันเป็นเลขหนึ่ง
ค่ะปู่
แล้วสิเอาหยังใส่อืมมันคือเข้ากันกับน้ำมนต์จะเอาเอาเอาเก้ากับห้านี่แหละใส่
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิไปส่งไปให้เบิ่ง
ค่ะปู่
มันเป็นคือเลขหนึ่งอยู่เด้ใบเศรษฐีจอห์นสันเขาว่า
ค่ะ
ไปถ่ายมาว่าหั่นในจักนาทีแล้วพอชั่วโมงไป
ใบเศรษฐีจอห์นสันว่าติค่ะปู่ บ่
อืม
หกหกนาทีค่ะปู่หกนาทีค่ะ
เดี๋ยวหกนาที
ค่ะเขา
จะไปเบิ่งใบไม้นี่ใบไม้ใบจอห์นสันใบเศรษฐีจอห์นเขาเอิ้นอิหยังก็จอห์นสัน
คิดว่าบ่แม่นจอห์นสันนะคะปู่ได้ยินว่าเศรษฐีวิลสันอิหยังประมาณนั้นนะครับปู่
ผีจอห์นสัน <laughs> จักแล้วกูก็เอิ้นแต่จอห์นสันนี่ล่ะโอ้ยมันก็
เศรษฐีจอห์นสัน
เอิ้น
ว่าติ
ซื้อ
เขาว่า
นี่อันเขาเจ้าก่อนปลูก
เศรษฐีวิลสันว่าซั่นนะครับปู่
เขาเจ้าปลูกไว้อันหน้าบ้านเขาเจ้าอันใบใหญ่ๆเปลือเพเลนะ
ใบใหญ่ๆเขียวๆยาวๆแม่นบ่ครับปู่
เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
ค่ะอันเขาเจ้าเอิ้นว่าเศรษฐีวิลสันเด้อล่ะครับปู่เศรษฐีวินสันอิหยังนี่ล่ะ
เพราะว่า วิวสันบอกว่ามันจอห์นสัน
<laughs> บ่แม่นจอห์นสันนี่เป็นโลชั่นนะครับปู่
บ่
ค่ะ
โอ้ยปู่ก็เอิ้นผิดจังเลย
ค่ะ
ว่าแต่จอห์นสันจอห์นสันก็เจ้า
ค่ะปู่
เศรษฐีวิวสันเออ
ค่ะ
นั่นล่ะนั่นล่ะมันใบมันเป็นอันแม่งไปจอมันคือเลขหนึ่ง
อืมค่ะ
อีกหนึ่งตัวเดียวยักเดียวยังใส่เอาศูนย์ใส่หรือมันเอาเก้าใส่เอาห้าใส่บ่มันอืมแล้วก็มีมีตัวนั้นล่ะ
ค่ะ
ตัวที่แถมท้ายกูคันบ่ฝันมื้อสุดท้ายตัดเชือก
อืมปู่ไล่ปู่ไล่มาอันเลขใบไม้อันมีอันตัวใดแน่ก็ครับปู่
นี่ตัดเชือกฝัน มีมีหนึ่งตัวเดียวตัว
ค่ะ
มีหนึ่งตัวเดียวจักเจียวหยังใส่ก็สั่นก็เด่นหนึ่งเนาะ
ค่ะปู่
เด่นหนึ่ง มันมีตัวเดียวเด้อ
ค่ะ
ผู้ใดชีวิตก็วิ่งหนึ่งไปจังซั่นละ
ค่ะปู่
ผู้ใดสิวิ่งผู้ใดสิลูดผู้ใดมีครูก็เอามาใส่หนึ่งว่าซั่นเพราะว่ามันเป็น มันเป็นเองของมันล่ะ
ค่ะ
นั่งอยู่น่ะมันเหลียวไปแต่พี่มันก็เห็นอยู่ พู้นล่ะ
อืมค่ะ
เลขหนึ่งตัวบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวส่งไปให้เบิ่งแล้วก็สิเห็นดอก
ค่ะปู่ได้ค่ะ
อืม
แต่ว่าเว้าถึงต้นไม้อันนี้นี่มีคนถูกนำหลายอยู่เดะค่ะปู่ขน้อยเคยไปถ่ายคลิปเพิ่นก็
โอ้เขา
เอาเอาตัวเลขนำไอ้ใบไม้นี่ล่ะค่ะ
เขา
เพิ่นว่าเพิ่นเห็น
เอองวด นั่นมัน งวดนั้นมันก็ถืออยู่อันนำใบอัน อันจอนอ่ามีใบอิหยังใบบอนสี
ค่ะ
งวดนั้นก็ถือทั้งบนทั้งล่างอยู่
ค่ะ
อืมต้นไม้ปู่เอามาปลูกไว้นี่มันก็ งวดมันออกสามศูนย์ก็เขาเจ้าก็ถือนำอยู่น่ะ
อืม
<coughs> อันนี้ของแต่เห็น
ค่ะปู่
<coughs> ของแต่เห็นแต่เห็นเที่ยหนึ่งแต่โดดแล้วมันออก
ค่ะ
ตัวน่ะมันมันเป็นเลขสิบ เอ็ด เนาะ ว่านั่นก็บอกเขาเจ้าทุ่มเอาคักๆโอ้เขาเจ้าก็ได้คักอยู่คือกันมันออกสิบเอ็ดอยู่ใบใบอันนี้ล่ะใบเศรษฐีจรสันบ่อนสันหรือจังได
<laughs> ค่ะปู่
เออนี่ล่ะเขาเอิ้นใบ ผู้ก็เอิ้นจรสันมาตลอดเนาะ <laughs> มันเนี่ย
ค่ะ
เศรษฐียิ่งสันว่าจังซั่นบ่เออนี่ล่ะใบอันนี้ล่ะ
ค่ะ เขาเขาว่าเศรษฐีวินสันค่ะปู่
เจ้าก็ได้ได้คักอยู่อืมอืมยิ่งสันเนาะ
ค่ะ
อันนี้ ถ้าก็พระเจ้าก็ได้อยู่บัดนี้มันเป็นของแต่เห็นอีกอะผู้ของแต่เห็นอีกแต่ว่ามันมีตัวเดียวที่เหรอจักเกี่ยวหยังใส่
ค่ะ ค่ะ
จังซั่นก็วิ่งหนึ่งเลยเนาะ
ได้ค่ะปู่
เออผู้ใดมีครูก็จับใส่หนึ่งเลย
ค่ะ
จับก็ใส่ใส่น้ำมนต์นี่ก็ได้ หรือก็สิไปใส่อันเลขซ้ำใส่หู นั่นก็ได้เลขอายุผู้เฒ่าน่ะ
ค่ะ
หนึ่ง แปดเก้าแปดสอง อันที่เป็นสามตัว
ค่ะ
หรือสิเอาไปใส่หนึ่ง หนึ่งเก้าหนึ่งห้าน้ำมนต์พุ่นก็ได้
อืมค่ะปู่
มันจะเป็น มันต้องเป็น มันจะเป็นเลขล่างบ่หรือจังใด นี่ล่ะ ซื้อเบิ่งเอาบนล่างไว้โลด
ค่ะ
สิว่าซื้อตัวเดียว ไปพ้อลอตเตอรี่ในหนึ่งอยู่ท้ายก็เอาหนึ่งอยู่กลางก็เอา หลักหน่วยหลักสิบ
ค่ะ
อืม คันคันผู้ใดมีครูมันว่า
ค่ะ
แต่ปู่เห็นตัวเดียวโคโลเลย
ค่ะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฮอดสิบนาทีแล้วเด้เนาะ
ฮอดแล้วค่ะปู่
เกือบกายแล้ว
ค่ะ
อืมเอาส่ำนี้เอาน้อยๆเข้มๆอืมสำหรับคลิปนี้ก็อายุวรรณะสุขะพลัง
ค่ะ
<coughs> ตัวข้าไอแล้วบัด
<laughs>
<coughs> อายุวรรณะสุขะพลังหายเจ็บหายจนร่ำๆรวยๆสำบายดีเบิดไปเลย
ค่ะปู่ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ
เตรียมซ้อนซ้อนเลยมื้อแลง
ค่ะ ค่ะปู่ขอบคุณค่ะ พี่น้องคะสรุปแนวทางนะคะ ของปู่บุญมีมื้อนี้นะคะปูละวาเด่นหนึ่งว่าสั่นพี่น้องคะ เด่นหนึ่งนะคะแล้วก็แนวทางของปูทั้งเบิร์ดนะคะแอดเขียนลงในนี้ให้พ่อแม่พี่น้องแล้วนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางของปู่บุญมีนะคะ พี่น้องคะจังใดก็ให้พ่อแม่พี่น้องใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะตัวเลขทุกตัวที่นำมามื้อนี้นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ จังใดให้พี่น้องพิจารณาเบิงถ้ามักแต่ชอบแนวทางของปู่บุญมีในคลิปนี้ก็อย่าลืมค่ะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะหยิบจับเอาไว้ผู้ละใบสองใบห้าเทียมอ่ามีโชครางวัลใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ